จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตริย์ จากพาราเขาเดิน ดงเอิงกึกงังกึกงังกึกงังเออเออ เออ กึกงังเอยพระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พอชาเลียชมนางมัสี แม่กันนักละยาว แก้วกันนะ กุมารีออกตามเสด็จเอิงนึกเอิงนึกเอิงนึกเอิงเออเอิง เอิงนึกเอิงเอยพระสามีเดินจอระเลียมนะมาในไพร ที่พากรเอ้ยก็อ่อนอาบนะว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยะ ลงไรไร ชะนีน้อยน้อยนะมันก็หอยกิ่งงาไม้ร้องรำที่ไร อยู่บนยอดยางบางหวนนะพระไทยน้ำนะให้ลังทางคิดถึงลึกสุรางที่เคยเลี้ยงสอนเอ้ยเจ้าเจ้า ว่าแววว่าเสียงสนองสำเนียงน้ำนะชะนีวอนเรียกผัวโวยโวยซึมอ้อยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนเออว่ารำมาที่ไร ร้องเรียกผัวโวยว่าผัวโวยเงี้ยทำไมดึกไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงข้างนึกเงงเงงนึกเงงเงงนึกเงงนึกเงงเอาบางลิงลมบ้างก็ลอยกลิ้งกลมมาตามลมมาพระพายมาจับตะโกเอิงนึกเงงนึกเงงนึกเงงเออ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 นึกเงงเงยตะเกียกตะกายน้ำนะแล้วหงหายระเหตุลอยเมื่อเหล่ามาทั้งสี่นึกเงงเงงนึกเงงเงงนึกเงงนึกนะ นะ มาเดินไพรไม่เห็นจะมีใครและน่ามาติดตามต้อยเป็นเวรประสามนั้นเป็นกรรมและก็มาพลอยทักให้เลื่อนลอย ต่างพารา มาสีอายนกสาและก็ริกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟังภาษาลิกานะนะพี่นอกว่างานนะมันส่งเสียงดังนะนะวังเวงไพร ที่พากร ก็อ่อนอาบนะว่าเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยับลงไรไรสีกษัตรา ก็คราใครเข้าสู่พ้องภัยพนา ดอน เออ